ครับ สวัสดีครับ ผมนายชนะชาญศรีปัญญาครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด สาวแหตั้งอยู่ที่อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ห่างจากอำเภอ 8 กิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมด 15,000 ไร่ เป็นที่ราบสลับป่า ใช้ประโยชน์ในการทำนา มีสถานที่ท่องเที่ยวล้ำค่า มีลำห้วยกากว่า ลำน้ำเสียว และศาลาวัดบ้านหนองแคน สาวแหร่วมใจพัฒนา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ก้าวไกล สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง บริหารบ้านเมืองตามหลักธรรมาภิบาล บริการด้วยใจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สาวแหดินแดนถิ่นอารยธรรม มากล้ำประเพณี ผ้าไหมชั้นดี ข้าวหอมมะลิมีค่า ปูปลาตัวใหญ่ สิ่งแวดล้อมสดใส ปลอดภัยด้วยปุ๋ยอินทรีย์ องค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห แยกเป็นส่วนงานดังนี้ 1. สำนักปลัด มีส่วนของการศึกษา มีส่วนของฝ่ายป้องกัน มีส่วนของนักวิเคราะห์นโยบายและแผน มีส่วนของนักทรัพยากรบุคคล มีส่วนของงานเกษตร มีส่วนของงานสาธารณสุข 2. มีส่วนของกองคลัง 3. มีกองช่าง 4. มีกองสวัสดิการ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของตำบลสาวแห มีการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามประกอบด้วย ส่งเสริมประเพณีบุญบั้งไฟ ส่งเสริมประเพณีลอยกระทง ส่งเสริมประเพณีสงกรานต์วันผู้สูงอายุ ส่งเสริมประเพณีเสงกองกิ่ง ประกวดกองยาว โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชนในตำบลสาวแห ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห ได้ดูแลโครงสร้างพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตามข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี และนอกจากนั้นยังมีการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากส่วนกลางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นระบบประปา แหล่งน้ำ ถนนลาดยางแอสฟัลติก ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ไฟฟ้าส่องสว่าง กล้อง CCTV ในส่วนของด้านการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหก็ได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด หมู่ที่ 5 กลุ่มทอผ้า ทั้งหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 6 กลุ่มปุ๋ย หมู่ที่ 6 นอกจากนี้ยังมีโครงการสาวแหห่วงใยผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหได้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีโรงเรียนผู้สูงอายุ มีการขอรับงบประมาณสนับสนุนจากพมจ.ในเรื่องของบ้านพักผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ โครงการส่งเสริมอาชีพ กลุ่มอาชีพเพาะเห็ดนางฟ้าหมู่ที่ 2ในส่วนงานของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ก็มีโครงการฝึกอบรมทบทวนสมาชิกอปปร.
ในส่วนของโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหเราได้สนับสนุนทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่งเสริมกีฬาให้กับเด็กและเยาวชนต่อต้านยาเสพติด โครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับกลุ่มสตรีแม่บ้าน ส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งตรงนี้เราครอบคลุมทุกช่วงวัย จากการทำงานที่ผ่านมา เราพร้อมปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเพื่อให้สาวแหของเราเจริญยิ่งขึ้นไป
สาวแหที่อารยธรรม มากลางประเพณีผ้าไหมชั้นดี ข้าวหอมมะลิมีค่าปูปลาตัวใหญ่ สิ่งแวดล้อมสดใสปลอดภัยปุ๋ยอินทรีย์